ย้ายบ้านใหม่ให้พวกนาง จัดบ้านเลย ถือโอกาสจัดบ้านใหม่ แน่นเต็มทุกอณู บ่มีที่ว่างเลย โรงเรือนโน่นก็เต็มเอียดเลย ดาวเรืองปีนี้สวยมาก มาเด้อ ผู้ใดสิเอา ขายเด้อ ดาวเรืองมะเขือเทศมีขายนะคะ แต่อย่างอื่นคือสิบ่กล้าขายดอก มันบ่ใหญ่ให้แหม <laughs> ก็สิมีแต่ดาวเรืองกับมะเขือเทศที่ขายได้ เบี้ยมันเด้อจ้ะ อย่างอื่นขอเลี่ยงก่อน เพราะว่ามันบ่ใหญ่ให้เลย ประมาณนี้จ้า ดอกไม้ข้อยก็กำลังงาม ปีหน้าสิเอาใหม่ ข้อยคิดว่ามันสิบ่ขึ้นให้ดอกไม้ข้อยแหม โอ้ย ขึ้นแน่นอาตาเลย ในโรงเรือนนู้นก็เต็ม หน้าต่างก็เต็ม ในโรงเรือนนี่ก็เต็ม พรุ่งนี้ขึ้นบ้านใหม่จ้า โอ้ย มะระข่อยงามเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะ โอ้ย ออกดอกให้แล้วนำ ดอกตัวผู้ตัวเมียออกแล้วเด้อ ปีนี้มะระได้กินไวเด้อจ้ะเด้อ ประมาณนี้จ้า ดาวเรืองกับมะเขือเทศมีขายเด้อค่ะเด้อ เบี้ยมัน เดี๋ยวจะขึ้นบ้านใหม่แล้วจะลงผักกวางตุ้ง คะน้า กะเพรา แมงลัก โหระพา ผักบุ้ง ตอนนี้ก็ได้แค่นี้ก่อน เพราะมันเต็มแล้วจ้ะ บ่มีหม่องลงแล้ว รอบ้านใหม่เสร็จแล้วก็จะลงผักหม้อนนแหละ ผักหม้อนนขึ้นไวจ้ะ เดือนหนึ่งก็ได้กินแล้ว อันนี้มันต้องใช้เวลา ก็เลยต้องปลูกมันเร็วหน่อย โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะจ้า